อันยองอายุ ห้าสิบ ขวบทำไมหน้าเด็กขนาดวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่ามันง่ายมากเลยหลายคนไม่รู้นะ โชว์หน้าสดแล้วก็ผิวเด้งๆแบบนี้หน้าได้รูปแบบนี้ทำยังไง โอ้วันนี้ฝุ่น พี เอ็ม เยอะ เรามีตัวนี้ค่ะ มินิไฮฟูของพาริน นี้จะสอนวิธีใช้อย่างละเอียดนะ เสียบปลั๊กนะคะ เราต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลาในการใช้ มีปุ่มกดแช่ไว้เพื่อเปิดสวิตช์ค่ะ มีฝาครอบอย่างดีเพื่อความสะอาด ให้เป็นแสงสีฟ้าแบบนี้ แล้วมีให้เลือกทั้งหมด สาม ระดับ สำหรับพี่ดาด้าใช้ระดับที่สามนะคะ การเก็บเหนียงแล้วก็ยกกระชับมันง่ายขนาดนี้เอง เขามีเจลแถมมาให้ด้วยนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตรวจสภาพผิวหน้าเรานะคะ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ใช้เจลเนี่ยทาบนผิวหน้าให้ทารูปขึ้นแบบนี้นะคะ อยากได้กรอบหน้าที่ชัด แล้วก็ริ้วรอยให้จางลงนะคะ หมั่นทำ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ให้รูปขึ้นแบบนี้ เครื่องไฮฟูจะทำให้ร่างกายของเราผิวหน้าของเราสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาเห็นไหมคะว่ามันแตกต่างมาก ใครมีปัญหาคอเหี่ยวรอยย่นบนใบหน้านะคะ ใช้ได้ในทุกจุดนะ แล้วจะชอบนะ เอามาให้แล้วอยู่ในตะกร้าข้างล่างค่ะ